สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันจันทร์ที่23 พฤษภาคม พ.ศ. 65 พ.ศ. 2522 นะคะ มารอรถบัสจ้ะ มารอรถบัสไปนวดหัวไหล่ค่ะ ปวดหัวไหล่ทำงานหลายปวด นวดราวๆ20 นาทีอะค่ะ โอ้300 600 บาท แพงจ้ะช่วงนี้แพงนี่พาช่วงระหว่างที่รอเนาะค่ะมาถ่ายดอกไม้สวยๆให้ดู ตรงที่น้ำมันท่วมเนาะค่ะ ต้นไม้ท่วมกันไปถึงโน้นเนาะค่ะ นี่ก็ชะเล็กกะตะกอนเนาะโอ้ยชะเล็กกะปิดนานแล้วเนาะเยอรมันเนาะเห็นบ่จ้ะบ้านพังเห็นบ่ค่ะร้านค้าเมื่อก่อนพังเนาะค่ะเขาก็ปลูกดอกไม้ให้มันสวยงามไม่ให้เศร้าสร้อยเนาะประมาณนั้นเราจะพาไปดูไอ้น้ำแม่น้ำสัญลักษณ์ค่ะแดงมันเนาะค่ะ <laughs> คนโอ้ยตั้งแต่กี่ปีด้วยเนี่ยเนาะอันนี้ก็เป็นว่าไอ้วันมุตทาของเยอรมันเนาะอากาศไม่ดีจะครึ้มเอาลมไปด้วยสักรถจะมีไหมรถบัสมันมา 7:45บ่มีคนรู้จักเนาะค่ะขอติดรถไปด้วยแต่ว่าไม่ไปหรอกเกรงใจค่ะดอกไม้สวยๆสดชื่นนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูแม่น้ำคนตกปลาละมั้งรถบัสก็จะมาจอดตรงนี้แหละตรงธนาคารน้อยๆนะคะแต่ว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่รอน่ะนะคะไปเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น บรรยากาศไม่ดีเลย ครึ้มๆวันนี้ น้ำท่วมจนถึงไป ถึงตรงนี้เลยค่ะ น้ำมันมาทีนึงนะคะ ถ้าแดดออกจะสวย แต่ก่อนตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลเนาะค่ะ มันมาถึงนี่เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำซัดไปหมดค่ะ ตรงนู้นคนตกปลานะคะ ใส่ปลาตีปลา แต่ก่อนนี่เป็นสวนดอกไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้นิดๆรอรถบัสนะจักมาอะไรจะมาจ้ะ มีนัด9 โมงเช้า3 โมงเช้านั่นแหละ ห้องน้ำเนาะค่ะ อันนี้ห้องน้ำสาธารณะแบบ เอาอย่างเงี้ยค่ะ เวลาใครไปมาเนาะค่ะ ห้องน้ำ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ตรงไหนก็ถ่าย ตรงไหนก็อึกัน <laughs> มีของผู้หญิงของผู้ชายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกไม้บ่มีแล้วค่ะ ไปหมดแล้ว เนี่ยบ้านพังหมดค่ะ บ้านคนก็พังหมด น้ำไปถึงนู่นเลยค่ะ ถึงนู่นเลย ถึงนู่นเลย ท่วมหมอมันขึ้น7 เมตรนะคิดดู7-8 เมตรนะสูงท่วมหัวเลยค่ะ ยืนตรงนี้ท่วมหัวเลยค่ะ บ่รอดเด้อมาอยู่นี่ ในหมู่บ้านหุบเขานี่แหละค่ะ เอ้าใครเอาบันไดมาวางไว้ <laughs> บันไดตายลงไปนี่ ก็เอาก้อนอิฐมาใส่ไว้ เวลาน้ำมามันก็จะได้ไม่ซัด พังนะคะ ใครชอบธรรมชาติวิวสวยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยค่ะเด้อพามา ชมบรรยากาศนะคะ กินหลายก็บ่ดีดอกค่ะ สุขภาพ อากาศครึ้มจ้ะก้อนเมฆครึ้ม บดจ้ะไม่แดดออก หมู่บ้านไม้ช็อตนะคะ หมู่บ้านไม้ช็อตอยู่ก็ติอัลตันอาแล้วก็ลูเลนบานน่ะ ที่พี่รันเคยพาโอลีมาเที่ยวตอนน้อยๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะ ชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยนะคะเด้อมาพามาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ สวยถ้าแดดออกนี่สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศ รถบัสมาแล้วค่ะ รถบัสมาแล้วนะจ๊ะ รอค่ะ รอ นั่นค่ะ รถบัสรอ แล้วก็ไปนั่นนะคะ รถบัสจะมาจอดอยู่ถึงนี่จ้ะ เพราะว่าอีกหมู่บ้าน Altenahr นั้น เขาเรียกอะไร อุโมงค์ น้ำมันซัดมา มันพังค่ะ ขับได้ไปแต่รถจ้ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ โอเค บายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ เอ้า เอ้า ทำไมไปล่ะเธอ ดูไปละ รถบัสไปก่อนข่อยล่ะ เอ้า คือบ่รอล่ะ